พบกับบุรุษหน้าหมา จะพาลุย ปีศาจตัวนี้ คุกใต้ดิน เขาเป็นใครหนอ ต้องลองเจอกันดูจะสู้ได้ไหม สู้ไม่ได้ก็สู้ใหม่
นายไข่ดาวเป็นคนชอบใช้เสียงร้องเมียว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 
ไข่ดาวแก้ว
นี่หมกขนม น้องก็คอยดู
โอ้ยอะไรวะ ตีไม่ถูกเฉย งงเลยอะตีไม่ถูกเฉย อ๋อมีพลังเปลวไฟร้อนแรง มาเล่นกันหน่อยถ้างั้นน่ะ คิวได้ด้วยเหรอ คิวเลือดได้ด้วยเหรอ ปั๊บ ตายจ้อย อะไรวะ ได้มาแล้วลูกไฟลอยตาม
ตีแป๊บเดียวมันก็ตายเลยเหรอ พ่อมันจะ
มันไม่ได้กระจอกแต่พ่อมันเท่
พ่อมันเจ๋งเนี่ยพ่อมันเจ๋งนี่ ไป ไปไปไป ไป อารมณ์ปีเกิด แม่จ๋า ทำไมแม่ถึงอ้วนจังจ๊ะ
พูดมากเลยบ่อย